คิดว่าเฝ้าบ้านได้ไหม ใครจะมาบ้านบอกก่อนนะ เพิ่นมีบอดี้การ์ดอยู่หน้าบ้านตลอดเวลอ อันนี้คือเฝ้าบ้านได้ เป็นผู้อารักขาได้อารักขาปลอดภัยแน่นอน แต่อีกตัวนึงเหรอ ถามหามะลิเหรอ ส่วนมะลิเหรอมะลิอยู่นี่ ทำอะไรไม่ได้ ดู เล่น นอน ดูดูดู เปลืองข้าวสุกจริงเลยเละ เฮ้ยเฝ้าบ้าน เละ เละ ไปเฝ้าบ้านเร็ว เปลืองข้าวสุกนะเนี่ย เปลืองข้าวสุก หืมไป เฝ้าบ้านลูก นี่เฝ้าบ้านเร็วเฝ้าบ้านได้เวลาเฝ้าบ้านแล้วลูกไปเร็ว